กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิลัยให้โชคทุกทุกท่านครับ ครับมาพบมาเจอกันในเสาร์นี้ครับเป็นเสาร์ของวันอาทิตย์ที่ 22 กันยายนครับ 2567ครับช่วงเช้านะครับแอดวิไลนะครับกะก่อนจะมาทำคลิปนะครับกะ อ่านคอมเมนต์เช็คคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับเสาร์นี้ก็มีตั้งแต่คอมเมนต์ดีๆนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณ FC นะครับที่คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเรื่องของตัวเลขแนวทางบ้างนะครับ เสนอมาครับ คิดเห็นมาแตกต่างกันบ่เป็นหยังนะครับขอแต่เฮาคอมเมนต์ดีๆ อยู่ในตามกฎเกณฑ์ของ YouTube เพิ่นนะครับ กับแอดวิไลเช็คเบิงอ่านเบิงแล้วตอบแล้ว มีแต่คอมเมนต์ดีๆครับเสาร์นี้ก็ได้นะครับเอาขอกราบขอบบุญขอบคุณFC คุณพ่อคุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ ให้กำลังแรงใจนะครับแอดวิไลนะครับ และก็ ยอดไลค์ยอดแชร์นะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ มาในคลิปนี้นะครับแอดวิไลนะครับมีตัวเลขแนวทางที่ FC รอคอยอีกสำนักหนึ่ง นั่นก็คือเป็นเลขดับของพ่อกล้วยนะครับเป็นดับล่างนะครับ ขอบอก FC นะครับขอแจ้ง FC ว่างวดนี้สำหรับดับบนพ่อกล้วยจะเบรกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าแนวทาง เอาง่ายๆคือดับบ่อยู่มา2งวดติดนะครับดับไม่อยู่2งวดติด พ่อกล้วย จะคำนวณสูตรใหม่สำหรับดับบนนะครับ ขอเบรกไว้ก่อนนะครับบอก FC ให้ทราบกัน งวดนี้พ่อกล้วยจะปล่อยมาตั้งแต่ดับล่างนะครับเพราะว่า ดับล่าง ยังไม่หลุด2งวดติดแล้วนะครับ สถิติเอา2งวดติดที่ผ่านมานะครับก็คือ ดับอยู่นะครับคือถ้าหลุดแล้วเขาต้องนับหนึ่งใหม่นะครับ FC เอาง่ายๆเอาให้เข้าใจง่ายๆคือถ้าดับ ไม่อยู่ต้องนับหนึ่งใหม่ ก็คือชุดล่างนะครับดับอยู่2งวดติด แต่ว่าดับบนดับไม่อยู่2งวดติด พ่อกล้วยเลยจะเบรกชุดดับบนไว้ก่อนนะครับ ขอแจ้งให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ทราบได้เข้าใจกัน งวดนี้เอาเฉพาะดับล่างไปก่อนนะครับ ให้พ่อกล้วยได้คำนวณสูตรใหม่ก่อนนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ เข้าไปเบิ่งชุดดับล่างของพ่อกล้วย1ตุลาคมครับ2567งวดที่3นะครับจะดับอยู่ไหมนะครับ ครับนี่คือ สคริปต์งวดที่ผ่านมานะครับ แนวทางแตก37ดับ41ชุด นะครับที่ติด3นะครับจะมีแค่30 38นะครับ มี38 83 30 63 36ไม่มี37นะครับปรากฏว่าดับอยู่ นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นี่คือ ดับล่างงวดที่ผ่านมานะครับ16 กันยายนคลิปนี้จาก ยาวจักหน่อยนะครับเพราะว่าแนวทางแอดวิไลเช็คเบิ่งแล้ว งวดที่ผ่านมา41ชุดนะครับนี่41ชุด งวดนี้36ชุดนะครับใส่เวลาพอสมควรเอาคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นเขียนตามเลยนะครับ36ชุดงวด1ตุลาคมนะครับ1ตุลาคม36ชุด เริ่มเขียนเลยนะครับเพราะว่ามันจะกินเวลา FC คุณพ่อคุณแม่กัน คู่แรกนะครับ เริ่มกันเลย นะครับ คู่แรกคือ40 53 51 66 62ไปเร็วเนี่ยจักหน่อยเด้อคุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยนะครับ ต่อไปครับ79 79ต่อไปครับ73 82 84ต่อไปครับ95ต่อไปครับ08ต่อไปครับ06 06นะครับ ต่อไปครับ ต่อไปคือ11 17 24ต่อไปครับ28 37 37คืองวดที่ผ่านมานะครับแตก37ต่อไป39ต่อไปครับ73ต่อไปครับ39ต่อไป39ต่อไปครับ ต่อไป49ครับ49ต่อไปครับ5 50ต่อไปครับ61ต่อไปครับ04 13 31 59ต่อไปครับ ต่อไปคือ21ต่อไปครับ22ต่อไปครับ23ต่อไปครับคือ25 26ต่อไปครับ27ต่อไปครับ29ต่อไปครับ01คู่สุดท้ายครับคือ81 81 นะครับ คู่สุดท้ายคือ 81 เดี๋ยวทางแอดวิไลเช็คเบิ่งใหม่อีกรอบหนึ่งว่าจักคู่แท้นะครับ 81 พอดีได้เวลาตอนนี้จะ 9 นาทีนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 36 ชุดนะครับ 36 ชุด คงจะลงตัวนะครับ เป็น 36 ชุดนะครับ ครับ 36 ชุดนะครับ 36 ชุด จังใดเขากะมารอลุ้นกันว่าพ่อกล้วยจะดับอยู่บอนะครับ <coughs> เป็นงวดที่ 3 ต่อนะครับ 36 ชุด เป็นดับล่างนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีสำหรับผู้มักผู้ชอบนะครับสุดท้ายนี่กับปิดท้ายด้วยคำบอกกล่าวของพ่อกล้วยว่า ชนเด่นชนดังชนเลขฝันแม่นๆนะครับ ไม่ได้ห้ามซื้อนะครับซื้อได้เด้อครับซื้อได้กองฉลากไม่มีเลขดับ แต่สูตรดับทำขึ้นมาเพื่อสูตรตัวเองของพ่อกล้วยบอกนะครับ ชัดเจนชนเด่นชนดังซื้อได้นะครับ เอามักชอบแคปหน้าจอไว้นะครับ พิจารณาฝากตอนกัน แนวทางดับล่างของพ่อกล้วยนะครับ 1 ตุลาคมเข้ามาลุ้นกันว่าจะดับอยู่อีกบอสุดท้ายนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไป อายุดีไม่แห้งครับ เจอกันคลิปหน้า แนวทางยังรออีกหลายสำนักที่จะลงให้ FC คุณพ่อคุณแม่ในมือนี้ สวัสดีครับ